Bounds.
สวัสดีครับ เจอกันครับ Off and Freeday นะครับ คลิปนี้ โอ้ช่วงนี้หนีไม่ได้เลยอะเวฟ
ครับ ร้อยยี่ห้ามาแรงครับตอนนี้
อืม คลิปผมมีแต่เวฟทั้งนั้นเลยอะแต่ เอฟ ซี ก็ชอบนะ เอฟ ซี นี่ก็เวฟเวฟโอ้โหนี่ดู เป็นไง แปดจุดหนึ่ง คันนี้จะตายตลอ
ใช่ครับตลอครับรถบ้านยางเดิมครับ
แต่ไหนว่าคันนี้ได้มานี่เดิมๆเลยดิ
เดิมครับรถเดิมครับ แล้วก็มาเก็บสภาพครับ
มาเก็บสภาพเอาเนาะ
ครับ
มาที่ตัวนี้เลย ล้อ
ล้อของอาร์กอนครับ
เป็นล้ออาร์กอนนะ
ครับ
เฮ้ยอันนี้ทรง
ทรงเอครับ
ผมว่าทรงแบบ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ทรงเอ
เขา
ได้มาราคาเท่าไหร่
พันหกห้าสิบครับ
พันหกห้าสิบก็ราคาก็
ล้ออย่างเดียวครับ
ล้ออย่างเดียวเนาะ
ครับ
ผมว่าหน้ากว้างน่าจะหนึ่งจุดสี่
อ่าใช่ครับพี่
อ่าหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดสี่
ครับ
โหช่วงนี้ต้องบอกหน้ากว้างเลยเพราะมีเพื่อนๆก็ถามนะหนึ่งจุดหนึ่งหรือหนึ่งจุดสี่บางทีผมก็ไม่รู้อะแต่แต่เนี้ยหนึ่งจุดสี่แน่นอน
อ่าใช่ครับ
มากับสายยาง ไอ อาร์ซี
อ่าซีครับ
นะ Maxing
สองเบอร์สองร้อยครับ
เบอร์สองร้อย
หลังสองสองห้าครับ
พอลังสองสองห้า
ครับ
ก็คือไม่ใช่ยางแก้มเตี้ย
ไม่ใช่ครับ
อ่า
ยังทรงเดิมอะครับ
ตรงเดิมเลยอ๋อตรงเดิมมันเท่านี้เลยใช่ไหม
อ่าทรงเดิมมันมีไล่เบอร์ครับพี่
อ๋อมีหลายเบอร์เนาะ
ใช่ครับ มีสองร้อยสองสองห้าสองห้าศูนย์นะครับ
อืม ครับ เฮ้ยอันนี้จานสวิป
ครับ
อันนี้คือคือฉลุมาอย่างนี้เลยใช่ไหมหรือว่าเรามาเล่นเอง
ชะลูมาอย่างนี้ครับซื้อมาแบบนี้ครับ
คือมา ซื้อมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันก็ไม่ขี้เหร่นะสวิปอ่ะ
ครับ
อืม
โอ้ใช้งานได้ครับ
อย่างน้อยก็จานมียี่ห้อ
ใช่ครับ
อ่า <laughs> กับราคาจำได้ปะ
อ่า
คร่าวๆก็ได้
น่าจะประมาณ เก้าร้อยครับ
เก้าร้อยนะ
ครับ
นี่ดูหัวน็อตนี่น็อตหัวจีบ
ใช่ครับ
แพงไหมตัวนี้น็อต
อ่าตัวละแปดสิบครับ
ตัวละแปดสิบก็ก็ราคาก็ไม่ไม่แรงนะแต่มันใช้ใช้กี่ตัว
ครับ อ่าทั้งหมดแปดตัวแต่ตัวนายใช้หกเหลี่ยมธรรมดาครับเลสครับ
อืม ตัวละแปดสิบตัวนี้น่าจะใช้สี่ตัว
ใช่ครับสี่ตัว
โอ้ แต่รวมๆแล้วราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ
ใช่ครับ
กับสี่ตัวนะครับปั๊ม
ปั๊ม
เป็น แปดจุดหนึ่ง เรียกปะข้าง
อ่าใช่ครับปากค้างครับ
เป็นเป็นสำเนาปะตัวเนี้ย
อ่าซื้อแบบธรรมดางานเหมือนครับ
อ๋อเป็นเป็นงานเหมือนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาขายตัวเท่าไหร่
อ่าประมาณแปดร้อยครับ
ประมาณแปดร้อย
ครับ
ก็ถือว่าได้อยู่นะ
ได้ครับ
สวยด้วย
<laughs>
สำหรับคนงบน้อยเนาะแต่มันก็ใช้ได้อะเออนี่
ใช่ครับ
ฟังแล้วสวยเลย เป็นชุดสายสวิตช์นะครับ
ครับ
น่าจะพันปลายๆถ้าจำไม่ผิด
พันพันสี่ห้าสิบครับ
พันสี่ห้าสิบนะ
ครับ
ครับพันกลางๆพันกลางๆปลดได้จริงนะครับตัวนี้
กดได้ครับ
อ่าปลดได้จริง
กดไหมครับเออครับ
อ่าปลดโชว์ปลดโชว์
พี่ลองลองลองกด
นี่ เรียบร้อยหยด
ไม่หยดครับ
อ๋อไม่หยดนะ
<laughs> แต่จะใส่แน่นหน่อยครับ
อืม อันนี้อันนี้ตรงคล้ายน็อตนคมเลยใช่น็อตนคมป่ะ
ใช่ครับ
น็อตนคมเนาะ
ครับ
แปดร้อยนี่รวมขาด้วยป่ะ
ไม่ครับค่าต่างหากค่าสองร้อยห้าสิบครับ
ขาสองร้อยห้าสิบนะ เฮ้ยตัวนี้หัวสวยนะ
อ๋อ
เออมันมนมนดีอ่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นดุมกึ่งด้าน
ใช่ครับกึ่งด้านครับแล้วก็มาพ่นเคลือบเอาครับกันรักษาเนื้อครับ
อ๋อพ่นแลกเกอร์อีกทีหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ รักษาผิวครับ
เหรอเออ เราคือเราซื้อมาเราต้องมาพ่นเองใช่ไหม
อ่าให้ช่างพ่นให้ครับเราต้องมาพ่นเองครับ
แต่ผมไม่รู้ที่พ่นใช่แลกเกอร์ป่ะผมไม่ไม่มั่นใจนะในแลกเกอร์ป่ะ
เล็กง่ายแลกเกอร์ครับ
น่าจะแลกเกอร์เนาะอืม กันมันเป็นพวกขี้เกลืออะไรเนาะ
ใช่ครับ เวลาโดนน้ำเป็นคราบอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็เป็นโช้คนะอันนี้เป็นโช้คตัว R แน่ตัวนี้
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เวฟเวฟ R
เวฟ อาร์ เปลี่ยนเฟรมเป็น
อ่า
S ครับ
อันนี้เวฟ R เป็น S
ครับ
อืม เนียนๆเลย มาที่ด้านบนก่อนเลยดีกว่า เป็นปั๊มร้อยสิบแล้ว
ครับใช่ครับ
อืม แปดจุดหนึ่ง
ครับ
แพงไหมตัวเนี้ย
อ่า ซื้อต่อมาจากน้องครับ
ขอซื้อต่อมาอีกทีนะก็คือ
น้อง
ไม่รั่วไม่ซึม
ไม่ครับ
สนิทเลยเป็น ซี เอ็น ซี นะ
ครับ
ข้างข้างบนก็ยังคงเป็นสภาพเดิม
ครับผม
เหมือนเดิม มีไปแฮนด์นิดนึง
ครับ
เดี๋ยวจอดใหม่เดี๋ยวล้ม
อะไรเอาเฟรมผมไม่ค่อยครบตัวบน
อืม
มันหลุด
วันนี้ก็จะมีเสียงนกเสียงจิ้งโหบานเลยเสียงธรรมชาติ มาที่ล้อหลังกันแล้ว ล้อหลังก็เหมือนกันเลยเป็นดุม เออเป็นดุมแท้ป่ะ
อ่าดุม งานที่ที่เราซื้อน่าน่าน่าจะ ไม่ไม่แท้มั้งครับผม
แท้ป่ะ
ว่า
อันนี้อันนี้ผมดูไม่ออกนะผมก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับเพราะผมก็ซื้อ มาครับ
อืม แต่ก็พ่นพ่นพ่นเคลือบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับพ่นเคลือบครับ
มือลิงเป็นของนุ่ยนะครับอันนี้
ด้านล่างเก็บไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
คันนี้รถใช้งานทุกวันแน่เลยเนี่ย
ครับขี่บ่อยอะบางทีก็จอดมั่งครับ
เนาะ มาที่โช้คหลังละ เป็นไวเดส ตัวนี้เป็นเป็นโช้คแท้ป่ะครับตัวเนี้ย
อ่าไม่แท้ครับ
ไม่แท้เนาะ
งานเหมือนครับ
อืมเดี๋ยวนี้ตัวเท่าไหร่
ไม่ถึงพันครับ
ไม่ถึงพันเนาะความสูงอะ
อ่าสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ อืม ก็ใช้ได้เนาะ
ต้องซับใหม่เซ็ตใหม่
อ๋อ
มันจะนิ่มครับ
อืม แต่ว่ามีช่างเซ็ตให้ด้วย
มีครับ สี่ร้อยครับเสียสี่ร้อย
ก็ค่าเซ็ตอีกสี่ร้อย
ครับ
อันนี้เปลี่ยนใหม่แน่เลย
เปลี่ยนใหม่ครับเบิกใหม่ครับแต่บงโกนบงโกนเก่าเบิกไอ้ไม่ได้เบิกกับหมอแปะ
อ่า อ๋อ มันจะเก็บสีมั้งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่าเก็บสีหน่อย อันนี้ก็สวยนะ
ครับนคมครับ
อ๋ออันนี้ของนักคมใช่ป่ะ
ใช่
ท้อแท้นะนี่
ทอดแท้ครับ
ท้อแท้เลย มาดูฝั่งนี้ ก็คือต้องมีปาดหน่อยหนึ่งอะแหละ
ใช่ครับ
เนี่ย
ฟาดเก็บงาน
มีปาดเก็บงานนะ ไล่น็อตเรียบร้อยเลย ก็อาจจะมีบางจุดก็ยังเป็นน็อตเดิมอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ถามชื่อเลยชื่ออะไร
ชื่อเอ็ดครับ
ชื่อเอส
ครับ
อืม เนี่ย ถึงได้ขับเวฟเอสใช่ป่ะ
ครับ
แข้งซ้ายขวา ก็คือเก็บเรียบร้อยเนาะเก็บสีเก็บสีเรียบร้อยเลย
ครับ เก็บครับ เก็บสี่ครับเก็บน็อต
ก็น็อตนักคมเนาะตอนนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้แข้งซ้ายขวาชุดเท่าไหร่พวกโขเฟือง
อ่าห้าร้อยบาทครับ
ของนักคมเลยเนาะห้าร้อยเป๊ะเลยครบชุดเลย
ครบชุดครับอันนี้ซื้อแยกครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะห้าร้อยไม่รวมตัวนี้นะครับ
ครับ
มียอดแดงด้วย
ครับยอดแดงครับ
มาที่เบาะแล้ว
บอดเดิม
เบาะเดิมนี่
แต่เก่าๆหน่อยครับบอก
ชุดสีอะ
ชุดสี่อ่ามัน มันแท้ครับแต่ผสมตัวหน้ามาตัวเดียวครับตัวบางแต่ครับ
ตัวบางแต่ตัวนี้
ครับมันเป็นสีสีเดิมมันเป็นสี สีฟ้าไอ้สีน้ำเงินเทาครับทีนี้มาทำสีใหม่ครับ
อืม แล้วชุดสีนี่อ่ะ
อ่าครับ
เขา ทำสีใหม่ทั้งคันเลยเหรอ
ครับก็คือว่ามันผสมมาด้วยครับ
อ๋อผสมมาด้วย
ผสมแท้มาช่วงบางแต่หรือตรงสามเหลี่ยมนั่นแหละผมก็จำไม่ได้ครับ
อืม ค่าเก็บสีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ประมาณสองพันครับ
สองพันเนาะสติกเกอร์ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็รวมแข็งด้วยครับ
อืมเฮ้ยไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ
ได้อยู่ คอท่อยี่ยี่แปดป่ะผมว่าน่าจะยี่แปดนะ
ยี่สิบแปดครับ
เป็นคอไล่เนาะ
พอไล่ครับ
อ่า
ท่อเดิมครับ
เฮ้ยแสดงว่าเครื่องเดี๋ยวเครื่องเดิมป่ะ
เครื่องเดิมครับ
เดิมเนาะคาบูยังเดิมอยู่เลย
รถเดิมครับ
แสดงท่อ
ท่อเดิมครับ
ท่อเดิมเดิมจริงป่ะ
เดิมครับ
ต้องสตาร์ทให้ฟังแล้ว
ได้ครับแต่เสียงดังหน่อยนะครับ
อ่ะลองดู เฮ้ยเดิมแต่เสียงดัง งง
แบบอันนี้ครับไอ้ ดังคาร์ดนะครับข้างท่อนะครับ
อ๋อ ดังคาร์ด
ครับ ลองเล่นได้ครับ
อ๋อมันดังดังตรงนี้ เดิมจริงๆ
เดิมครับ
เดิมจริงๆนะคันนี้ แค่นี้ก็หล่อแล้ว
อ่า รถเดิมตำรวจชอบ
อืม
มองครับ
<laughs> มีไฟหน้ากิ๊บเลย
ครับเบิกไม่ครับ
เบิกใหม่เนาะ ตะกร้าเฮ้ยอันนี้เป็นตะกร้า
ตะกร้าเทียมครับ
ตะกร้าเทียมเนาะ
ครับ ร้อยกว่าบาทครับร้อยสี่สิบครับ
ร้อยกว่าบาท ของใบนี้มันสองร้อยกว่าป่ะ
ของแท้สองร้อยกว่า
ของแท้สองร้อยกว่าเนาะ
ครับ อันนี้ผมซื้อมาใหม่ร้อยสี่สิบครับ
อืมไม่เพิ่มอีกหน่อยอ่ะของแท้
ใส่กะใส่ไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไล่เปลี่ยนหมดไปเยอะแล้วครับ
อืม นี่ก็สวยนะ
ครับนักคม
นะคม ตอนนี้น็อตเขาก็โอ้โหสารพัดลายเลย
ใช่ครับ
ลายเยอะจัด
เยอะครับไล่แบบบางทีไล่ไม่ตรงกันครับ
อืม แต่ผมชอบจานนะ
ครับ
เขาบิลลิ่งสวยดีอ่ะ
ใช่ครับเบลลิ่งสวยครับ ชุดหน้าก็หมดเยอะเหมือนกันนะครับ เครื่องเดิม
เบ็ดเสร็จเลยคันนี้เท่าไหร่เนี่ย คร่าวๆก็ได้
ๆเก็บสภาพครับ เก็บสภาพอย่างเดียวครับ
ไม่รู้ดิ
สองหมื่นกว่าครับเก็บสภาพ
ก็คือรถเรามีรถอยู่แล้วเนาะ
รถ รถซื้อมาสองหมื่นห้าร้อยครับ
อืม
เก็บสภาพไปได้ประมาณสองหมื่นน้อยๆครับ
สี่หมื่นกว่า
ครับ
เฮ้ยแต่มันถึงอยู่แล้วแหละจริงๆใครไม่เคยใครไม่เคยปั้นรถอะ
ใช่ครับ แค่น็อต
ไม่รู้หรอก
น็อตก็จะเป็นหมื่นแล้วครับ
อืม
น็อตหมดไปเยอะครับเกือบครึ่งหมื่นนะครับ
นี่ขนาดอะไรแบบจับต้องได้นะ
ใช่ครับ
ถ้าอะไรแท้ไม่ต้องพูดกัน
<laughs> อะไรแท้ไม่ไหวครับน่าจะเกือบแสนนะครับถ้าอะไรแท้ครับ
อืม <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกัน
ได้ครับ
อืมเฮ้ยใครอยากถ่ายรูปก็ทักมาได้นะ แต่ถ้าหากไกลๆก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าเดินทางนิดหน่อย ถ่ายสวยเปล่าไม่รู้ดูกันเอาเอง
สุดยอดแล้วครับคนนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม ก็เพจอยู่ อยู่ใต้ใต้คลิปนะลิงก์อ่ะผมทิ้งลิงก์ไว้ เพื่อใครจะมาพูดคุยพูดอะไรกัน สวัสดีครับผม